เย
เอ้
ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้ารถรางนะครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
พระนครคีรีกัน
พระนครคีรีด้านบนกัน
พานักเรียนมา
รถรางเคลื่อนแล้วนะครั
ตุ๊ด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 
บ เขาห้ามยืน
กลัวทำไม
รถรางขึ้นแล้ว
พี่เขาขับเขายังไม่กลัวเลยพี่เขานั่ง ดูดิสูงมากเลยอย่างเงี้ยดู
เอ้ตอนนี้
แหว ก
ขึ้นมาแล
ไม่เร็วก็แค่นี้แหละ
้ว ที่เราอยู่เมื่อกี้นะครับโอ้
ใส่แว่นป่ะ เกี่ยวคอเขาไง
รอสับรางนะครับสับรางแล้ว
อ้าวแล้วเวลาเดินขึ้นเดินขึ้นยังไงตรงไหนอ่ะ
นี่นะ
นี่นี่นี่ถ่ายลำนู้นเนี่ยถ่ายแล้วสวยั
นี่สับรางแล้วคร บว้า
สีสุวรรณสอง
ว รถกระเช้า
ว้าว
มาอย่า มา ไม่เอา
เลยว่าเขาบันไดเอก
อ่าค่อยๆขึ้นนะ
เพราะว่าสูงจังเลย
สูงด้วย ก็ดีไม่ต้องเดิน
แม่
ประหยัดเก็บแรงไว้
สวย ถึงแล้วนักเรียนเดิน่
นี
ก้าวขา ลูก
cable car จอดแล้วนะครับ
อ่า
ไป เดินขึ้นบันไดต่อ
ไม่ต้องพูดกระโดดนี้ด้วย ระวัง
กรุณาแสดงบัตรเข้า
ระวัง ระวัง
อ่ะไปเดิน
เอฟไปเมื่อไหร่ นะโอ้ทีนี้ไม่มีคนทำอะไรให้เลยสิ ฮะ
ที่เขามีงานกลางคืนก็คือมี
เราใคร เราใครมาแต่ตะกี้ได้ยัง
ใช่
ไหนก่อน
นี่อย่างนี้ก่อนนะ
อันนี้สำนักงาน สำนักงานลูก
ไปซื้อพันทางนี้
เลยเซียมนะ
นี่ครับ ป้ายทางไป ชมพิพิธภัณฑ์นะครับ พอลงจากรถรางมาแล้วก็เลี้ยวขวา
ทำหอมให้ เดี๋ยวเขาอัพเลย บอกกินของเย็นร้อนๆ
รถรางฮะ
ขึ้นชมพระราชวังทางนี้ได้ค่ะแต่ทางนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกันขึ้นได้สองทาง
อ๋อค่ะ
อ๋อ
แล้วในนี้จะมีแผ่นไหมคะว่าไปตรงไหนอะไรอ๋อไปที่งั้นไปเอาแผ่นพับให้คุณแม่อันนึงเอาไว้ดู
มีค่ะ
โอ้ย
เนี่ย
แล้วก็ถ้าไปทางซ้ายจะเป็นหอพระค่ะ
ฟ้า
อ๋อ
สมัยรัชกาลที่สี่เหมือนกันค่ะสามารถขึ้นไปไหว้พระได้
ฟ้าคะ เมื่อกี้เราอยู่ไหน
ครับ อ่านนี่ก่อนก็ได้
เนี่ยเหรอคะที่เห็นเนี่ย
ใช่ค่ะจะไปขึ้นไปไหว้พระก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ไป
ไป
ฟ้าเราอยู่ที่อันไหน
งั้นก็ดูสิลูก
งั้นก็ดูสิเราอยู่ไหนเนี่ยเราขึ้นมาข้างบนแล้วลูก
นี่คือมิวเซียม
ไหนไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดหมายเลข สิบสาม ลูกอาคารจินดาผู้ว่าประชาสัมพันธ์
นี่สิบสามเห็นปะ นี่
ถ้าขึ้นบันไดไปทางขวาจะเป็นหมายเลข สิบห้า ค่ะ เป็นพระที่นั่ง
นี่สิบห้า
เพชรภูมิไพโรจน์
อ่ะปะ
เราไปไหนต่อ เราไปหมายเลขอะไร
ตอนนี้เราอยู่
สิบห้าไหม
เราไปสิบเอ็ด
กับองค์
นี่ไง ไป
เออ
หมายเลขสิบห้า
จะไปไหนคะ
พระที่นั่งที่
หันหน้าหน่อย นี่เดินไปเลย
มามาสวย
แม่ตุ๊กแก เอ๊ะไม่ใช่ตุ๊กแกนี่ที่จอ
องค์พระอะไรเนี่ยพระสยามเทวาธิราชใช่ไหม
แอะ
เทพารักษ์
องค์พระอยู่ด้านในนะครับ
นี่นี่องค์จริงอยู่นี่รูปภาพ
ปกปักรักษา
ใช่ เทพารักษ์องค์นี้ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่หอเทพารักษ์ทิศเหนือในส่วนอ๋อก็ตรงนี้
เนี่ยเดินไปวงกลมเดินไปดูมีอะไร
ไปเฮียไป
ตะวันออกเฉียงใต้ นะ ตะวันออก
เราไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามานะลูกเราต้องมาแล้วเรา
เดี๋ยวกอดหักหน่อย ทำไมต้องไปเลย
ป้ามาตั้งแต่ตัวเท่าพี่งะตัวเล็กๆนี่จน
หนูมาแล้วหนูจะได้รู้ว่า
โตมาจนจะแก่แล้วเนี่ยเพิ่งได้มาเนี่ย
งั้นแม่คงจำผิดไม่ใช่แน่เลย
โอ้ข้างหลังไม่มีอะไรแล้วปะ
รู้ได้ไง
ไม่มีเดินอ้อมอย่างเดียว
เอาให้เดินไปดูที่สุดแล้ว
ไป เดินอ้อมทำไม
อ้าวก็นิดเดียวถึงแล้วจะไปเดินอ้อมกลับทำไมดีกว่า
อุ๊ยเราเดินแล้วอะไม่เราสบายไหม ช่วยหน่อย
ถ้าเราเดินขึ้นอ่ะเราเหนื่อยเราถอยหลังขึ้นเราจะโอเค โอ้ยสบายเราไปถ้ำพญานครมาแล้วสบายมาก
โยนเลย
จริงๆ พิพิธภัณฑ์ ข้าวท่าเรือละครเทพนะจ๊ะ
โอ้นี่ถ่ายรูปหน้าป้ายก่อน
นี่มันเสียว เอาไว้เล่นเกมลูก
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ พระนครคีรี
วางก็ได้ลูกวาง
เราอยู่ใน วัดเกาะ
ฮะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
พระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์
นี่อีกจะกิน มาทางเข้าอยู่นี่ถอดรอง
จุดเปลี่ยนผ้า ถอดรองเท้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์ กรุณาถอดรองเท้า
พี่ยะถอดได้แม่ก็ถอดง่ายเอาป๊าไม่เอา มาถอดที่
อ๋อ เมื่อกี้เราเข้าไปดูภายในวังนะครับ ด้านใน อันนี้คือประตูทางออกแล้วนะครับ ข้างในห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ยังยังยัง มีอีก ออกจาก ที่พระบรรทมที่ตรงงาน
ตอนนี้นะ
แต่อันนี้ อันนี้คืออะไรนี่ก็สวย
เอ๊ะ
โอ้ ไป
เอ๊ะ
เดินไปขึ้นไปดูข้างบน
นี่มีแอสเซสสอง พูดที่ก่อน
นี่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู อนุสาวรีย์รัชกาลที่สี่กันนะครับ ไป let's go โอ้
พี่ถอดง่าย
ห้ามถ่ายภาพด้านใน
ลมดีจังเลย
ไปชมวิวกัน มองเห็นวิว เมื่อกี้เรามาจากทางไหนนะ มองเห็นไหมนะ
ใส่แว่นได้นะ ลมดี
เอาเดินไป ถ่ายวิดีโอไปเยอะๆ
ไฟยังไม่ถึงอีกเลย
นี่ไงตรงนี้
อืม
อันนั้นคืออะไรอ่ะยังไม่ได้
ฝั่งกันนู้นวัดเขาบันไดอีด
เราก็ไปกราบยังไม่ได้ไปแล้วมั้งคุณ
ยัง
กราบพระน่ะที่เป็นเจดีย์อะ
ไปแล้วเหรอ
ไม่รู้สิย่าสูงสูงนี่ไง
ไม่รู้อ่ะอาจจะไปแล้วก็ได้ <laughs> แต่เราจำไม่ได้
โอ้ยยังยังมั้งใช่ป่ะหรือไปแล้ว
โอ้ยเจดีย์ยัง
ไม่แล้วเดินไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยเดินทางนี้ไง เขาทำเป็นวงกลมอยู่แล้วให้เราเดินไปถึงเลยไปดิ เดินลงไป
ไม่นำอ่ะ อ๋อนี่ไงพระธาตุพระธาตุแก้วน้อยเนี่ยเหรอ แล้วก็พระธาตุจอมเพชรที่เป็นเจดีย์นะ
ไปอีนี่อ่ะไอ้นั่น
ที่ไหน
อืมเรานั่งกระเช้าลงกันแล้วนะครับ
อะไรนะ ที่มันเป็นมีบันไดอ่ะ
ที่มีลิงอ่ะที่ป้าปุ๋มไปด้วยน้องปาไปด้วย
หรอ
ที่อะไรนะ ได้เหงื่อดีจังเลยปกติไม่ค่อยได้เหงื่อ ไม่เห็นนะเขาทำไว้บังตาได้นิดเดียว <laughs> โอ้แต่ที่ที่นู่นเป็นลิฟต์นะลูกเนาะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
อืม
ที่เชียงใหม่ ลงแล้วครับ
ลงจากกระเช้าแล้วนะครับ